ดึงเอาพี่นะ
ยอดยอด
เด็ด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 
ยอด
ระวังมือเด้อ หัวมันแข็ง
เอาเชือกลงต่ำเอาเชือกลงต่ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พันลงพันลงล็อกอยู่ ค่อยๆดึงไปเลย
เด็ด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 
มั่นใจเสียบบ่คือขา
เสียกเลี่ยนบาดเดียว
ดึงได้ดึงไปเลย ดึงขาไปเลยค่อยดึงไปค่อย
มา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  ไอตัวปราบเซียนครับ เอาอย่าไปตีมัน
แล้วก็ตีมัน
มันติดคาดกัน ขาดเกียร์ขาดโอ้
มาตัวนี้มาบังคักแท้
ไปเอ้ย เออย่างไป
เอาเทปากมาแล้วโอ้
อ้าว
มันติขาดเกียร์
อ้าว อ้าว
ไป
อ้าว
เออเอาละ
เอา
ดึงเลยก็ดึงไปเลย
โอ้ยโอ้ยดิ้นคักแท้เว้ย
มา
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊บเอ๊บเอ
อื้
ยบักปราบเซียนระวัง
ม
ระวังเด้อตูนดึงกันเด้อ
นะตุน ไอ้ปราบเซียนบ่ไง
ดึงเลย อยากมันกันเลย
มามามา เออ เอา เอาเอาเอา
มาจับตัวน้ำนาดอม
จ้องเราตัว
จับตัวน้ำนาดอมเออ
เอา อึบอึบ ปราบเซียน
เอา
ที่ทางผู้นั้นน่ะ
ฉีดยาพยาธิให้บักละ
โอ้มันหนังหนาแต่เพื่อนนี่แม่
หนังหนาเพิ่นนี่
เจ็บบ่อยากเข้าเลยเว้ย
นี่แหละของมึนเป็นเด่น
หายใจดังครับ
แต่ว่ามันบ่แก่คือ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
บ่แก่คือบักนั้นเด้บักนี้ยังจับ นั่นบายได้นะอยู่บักนั้นเลยบายบ่ได้เลย แต่ว่ามันบ่ดิ้นคือบักนี้
เอาลูกมาเดี๋ยวแล้ว
หยุดหยุดหยุด
ครับ
โอ้ขาดขาดขาด
เอา
อยู่ซื่อๆ
ทกเสียกนี่ออกเลย
ปล่อยเชือก
แมน
ไปค่อยๆปล่อยมาพอ ไป
เอาวินเอาวินวินทางไหนเนี่ย
ไป
เอาวินไปทางไหนเนี่ย
เดี๋ยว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 
เอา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 
โอ้นี่แหละของแท้
วินมาอยู่ทางเดียวหมด
ระวังมือแล้วนะ
โอ้โห
ยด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 
ครับ
ใจเย็นใจเย็นดูใจเย็น
ถ้ามันออกได้นี่มันคือสิซนเราเนาะ
ไป
เออ